บทที่ห้าสิบเจ็ด เรวัตตะ เป็นเวลากว่าห้าปีแล้ว ที่พระพุทธเจ้ามาประทับอยู่ที่เมืองนี้ โดยมีพระเจ้าปเสนทิโกศล และมหาเศรษฐีสุทัตตะช่วยกันอุปถาก ในขณะเดียวกัน ก็ได้พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะพระเจ้าปเสนทิโกศลในฐานะเจ้าเมืองหรือเจ้าบ้าน ทุกครั้งที่มีแขกบ้านแขกเมือง ผู้นำหรือคณะพราหมณ์ นักพจน์ นักบวชที่มีชื่อเสียงเดินทางมาเยือน พระองค์จะให้การต้อนรับ และจัดแจงเรื่องที่พักอาศัยเป็นอย่างดี จึงเกิดเป็นโครงการสร้างเรือนพักสำหรับแขก และสำหรับนักแสวงบุญทั่วไป เป็นจำนวนมากรอบพระนคร ท่านโพเชอธิบายเสริม ผมขอไปดูสถานที่พำนักของพระพุทธเจ้าที่สร้างขึ้นใหม่หน่อยได้ไหมครับ ผมถาม ได้สิ ที่จริงในวันแรกของการกลับมาของอชิตะ พวกเธอก็มุ่งตรงไปยังสถานที่แห่งนั้นอยู่แล้ว เพราะอชิตะปรารถนาจะพบกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด เขาบอก ทันใดนั้น ผมก็เห็นภาพผมกำลังเดินทางไปยังที่อยู่ของพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้น ผมเห็นอชิตะพร้อมคณะอีกสิบกว่าคน เดินออกจากประตูเมืองด้านทิศตะวันตกข้ามคูเมือง จากนั้นก็เลี้ยวขวาไปอีกราวสองร้อยเมตร ก็พบกับซุ้มประตู ด้านหลังซุ้มประตูนั้น มีต้นโพขนาดไม่ใหญ่นัก อายุราวสองปีขึ้นอยู่หนึ่งต้น เมื่อเดินเข้าไปข้างใน ก็เห็นอาคารขนาดใหญ่ มีลักษณะคล้ายศาลาการประเรียน ที่ชาวพุทธใช้ในการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ มีลักษณะเป็นเรือนไม้ยกใต้ถุนสูง มีหลังคาซ้อนกันหลายๆชั้น นับได้ถึงสิบสองชั้น บริเวณโดยรอบเป็นป่าร่มรื่น มีบ้านหลังเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไป ตัวอาคารนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำ ในระยะพอมองเห็น ทำให้สถานที่แห่งนี้มีบรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่อาศัย ผมพิจารณาภาพที่ปรากฏไปตามลำดับ สถานที่แห่งนี้ดูไม่เงียบเหงา มีคนเดินไปมามากมาย ทั้งคนที่เพิ่งมาเยือนเหมือนอย่างผม และคนที่อยู่ประจำ สังเกตจากกิจวัตรที่พวกเขาทำ พวกที่เดินทางมาจากที่อื่น จะนำเอากรวยดอกไม้เล็กๆติดมือมาด้วย บ้างก็นำไปวางที่ต้นโพต้นเล็ก ที่ปลูกอยู่ตรงทางเข้า บ้างก็เอาไปวางไว้ที่เชิงบันได ที่มีตุ่มน้ำสำหรับล้างเท้าก่อนขึ้นไปบนศาลา บ้างก็เอาไปวางไว้ตรงอาสนะ ที่พระพุทธเจ้านั่งเป็นประจำ ส่วนพวกที่อยู่ประจำ กำลังกวาดใบไม้ตามทางเดิน บางคนกำลังจุดไฟเผาเศษกิ่งไม้ใบหญ้า จากนั้นผมก็เดินขึ้นไปบนศาลาขนาดใหญ่นั้น เห็นพื้นไม้กระดานขัดจนเรียบเป็นมัน มีเสาไม้ขนาดใหญ่เรียงรายเป็นร้อยๆต้น ผมสังเกตว่าหัวใจของอชิตะเต้นแรงผิดปกติ ผมเห็นผู้คนนั่งสนทนากันเป็นกลุ่มๆ หนึ่งในกลุ่มที่กำลังนั่งสนทนากัน หันมาเห็นพวกเราและเดินเข้ามาหา ท่านอชิตะเชิญทางนี้ขอรับ เสียงของชายหนุ่มหน้าตาดีห่มผ้าคลุมสีเหลือง แต่ไม่ได้โกนผมเข้ามากล่าวทักทาย พร้อมกับเชื้อเชิญให้ไปนั่งอีกฟากหนึ่งของศาลา เราเคยเจอกันหรือเปล่า ทำไมท่านถึงรู้จักชื่อของข้า อชิตะถามชายหนุ่มขณะที่กำลังเดินตามเขาไป ท่านน่าจะจำข้าไม่ได้หรอกขอรับ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็น่าจะราว สิบห้าถึงสิบหก ปีแล้วกระมังขอรับ ตอนที่ข้าเห็นท่านเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนั้นข้ายังมีอายุแค่สิบขวบ ข้ายังจำวันที่ท่านและคณะของท่านภาวรี ออกเดินทางด้วยแพไม้ไผ่ได้อย่างแม่นยำ มันเป็นวันที่ดูยิ่งใหญ่สำหรับข้ามาก พวกท่านดูมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ข้ายังเคยคิดว่า สักวันหนึ่งข้าจะต้องดำเนินรอยตามท่าน โดยการออกเดินทางแสวงหาสัจธรรมอย่างที่ท่านทำบ้างขอรับ ชายหนุ่มคนนั้นกล่าวพร้อมเชิญให้พวกเรานั่งยังพื้นด้านหนึ่งของศาลา ท่านมีชื่อว่าอะไรหรือ อชิตะถาม ข้าชื่อเรวตะขอรับ เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ข้าได้ติดตามพ่อกับแม่ของข้า จนกระทั่งได้มาอุปถากพระพุทธเจ้า พอข้าได้มีโอกาสฟังการสนทนาระหว่างพ่อแม่ของข้ากับพระพุทธเจ้า จนข้าเกิดดวงตาใหม่ ที่เห็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเปลี่ยนไป เห็นผู้คนเปลี่ยนไป และได้ค้นพบว่าตนเองเป็นใครมาจากไหน และต้องมาทำอะไร ข้าจึงขอปวารณาตัวที่จะช่วยงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าขอรับ เรวตะตอบ เป็นจริงอย่างนั้นหรือ ท่านเรวตะ ข้าขอถามอะไรท่านสักหน่อยจะได้ไหม ข้าอยากรู้ว่า พระพุทธเจ้ามีคุณลักษณะสามสิบสองประการตรงตามตำรามหาบุรุษ อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันมาไหม อชิตะถามด้วยความตื่นเต้นที่ได้เจอคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้า โปรดอย่าหาว่าข้าตำหนิท่านเลยนะท่านอชิตะ ข้าเองที่จริงน่าจะเป็นรุ่นลูกของท่านด้วยซ้ำ ทั้งยังอ่อนด้วยวัยวุฒิและคุณวุฒิ นับตั้งแต่ข้ามาใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าจนถึงวันนี้ ท่านรู้ไหมว่า ข้าไม่เคยสนใจเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก หรือคุณลักษณะอย่างที่ท่านว่ามานี้เลยสักครั้งเดียว สิ่งที่ข้าสนใจและให้ความสำคัญคือ สิ่งที่พระองค์พูด หลักการที่พระองค์สอน และจริยวัตรที่พระองค์แสดงให้ข้าเห็นมากกว่า สมมุตินะขอรับ หากข้าบอกท่านว่า พระพุทธเจ้าไม่มีคุณลักษณะ ต้องตามตำราเลยสักข้อเดียว ท่านคิดว่าท่านยังจะอยากพบกับพระพุทธเจ้าอยู่อีกหรือไม่ อืม อชิตะไม่ได้พูดอะไร ท่านอชิตะขอรับ ในฐานะที่ท่านทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อแสวงหาสัจธรรม สภาวะที่ข้าได้รับจากประสบการณ์ ได้ฟังข้อธรรมจากพระพุทธเจ้า ซึ่งมันทำให้ข้าเกิดดวงตาดวงใหม่ ท่านคิดว่า มันน่าตื่นเต้นมากกว่าไหมขอรับ เรวตะพูด เออ อชิตะยังอ้ำอึ้งไม่ตอบอะไร ขณะนี้ในความรู้สึกของผมที่ได้ยินความคิดของอชิตะ ปรากฏชัดว่า ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะมีอายุเพียงยี่สิบปีต้นๆ แต่คำพูดของเขากลับดูทรงภูมิ เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม และดูเหมือนเขาจะเข้าสู่สภาวะการบรรลุสัจธรรมได้แล้วด้วย ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น เจ้าจงบอกเรื่องราวที่สำคัญนั้น แด่ข้าด้วยเถิด อชิตะพูดด้วยความถ่อมตัว ถึงแม้ว่าท่านจะมีอาวุโสมากกว่า ถึงแม้ว่าท่านจะเคยออกแสวงหาสัจธรรมมานานกว่า ทั้งศึกษาวิชาความรู้มามากกว่า แต่นั่นอาจไม่ใช่ปัจจัยที่จะชี้ชัดว่าใครเหนือกว่าใคร ในโลกของการเป็นพุทธะ ที่นี่มีแต่คำว่าใครสามารถพบความเป็นพุทธะได้ และเมื่อพบแล้ว เขาก็จะเร่งถ่ายทอด ให้ผู้คนได้ค้นพบมันต่อไป หากใครพบแล้ว และรู้ว่ามันมีคุณค่าต่อชีวิตของเขามากขนาดไหน เขาจะรำลึกถึงบุคคลที่ทำให้เขาได้พบนั้น มากกว่าการนับถือตามยศถาบรรดาศักดิ์ หรือตามความเป็นผู้มีอาวุโส หากท่านปรารถนาจะพบกับความเป็นพุทธะ ตัวข้าคือเครื่องพิสูจน์ วันนี้ข้ามีอายุ ยี่สิบหก ปี ไม่เคยร่ำเรียนวิชาไตรเพท ไม่เคยบำเพ็ญพรต ไม่เคยบำเพ็ญเพียร เมื่อข้าพบแล้ว ข้าก็สามารถก้าวข้ามทุกอย่างได้ทันที เรวตะอธิบาย บัดนี้ข้าประจักษ์แล้วว่า ปัญญาคือสิ่งที่บ่งบอกความเป็นมหาบุรุษ ไม่ใช่อยู่ที่คุณลักษณ์ อชิตะพูด ถูกต้องที่สุด เวลานี้ เนื่องจากพระพุทธเจ้าคือจุดเริ่มต้นให้มนุษย์ได้พบกับพุทธะ จึงยอมรับพระองค์ในนามของผู้ที่ทำให้ได้พบ มิได้นับถือพระองค์จากความอาวุโสมาก จากงานบำเพ็ญเพียรมากหรือศึกษามาก ดังนั้น พันธกิจของคนที่เป็นพุทธะแล้วคือ จะต้องออกเดินทางเผยแผ่ความเป็นพุทธะ ซึ่งบัดนี้พระองค์ได้ทำตามพันธกิจนั้น และเพิ่งจะออกเดินทางไปก่อนหน้าที่ท่านจะมาถึงนี้เพียงเจ็ดวัน โดยยังไม่มีกำหนดเวลาที่จะกลับเลย อาจจะหกเดือน หนึ่งปี หรือสองปี ท่านจะรอพบกับพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ หรือจะออกเดินทางตามพระองค์ไปขอรับ เรวตะถาม ข้ามิอาจรอได้แม้เพียงหนึ่งวัน หรือหนึ่งชั่วยาม เจ้าจงบอกข้าเถิดว่า พระองค์เดินทางไปทิศไหน ข้าจะขอติดตามไปจนกว่าจะได้พบกับพระองค์ อชิตะแสดงความประสงค์ ต้องขออภัยที่ข้าไม่อาจรู้แผนการทั้งหมดว่า พระองค์จะเดินทางไปที่ใดบ้าง รู้เพียงว่าเมืองแรกที่พระองค์จะเดินทางไปคือเมืองปัญจนคร หากท่านไปถึงที่นั่นแล้ว จงถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใด และกำลังจะเดินทางไปที่ไหนต่อเอาเถิด เรวตะตอบ ท่านโพเชครับ เมืองปัญจนครคือเมืองอะไรหรือครับ ผมถามแทรกกลางคัน